ลูกได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติก คุณพ่อคุณแม่เครียดมากเลย แล้วก็รู้สึกสงสารลูก ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่าเมื่อลูกได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ เพราะว่าออทิสติกก็มีหลายระดับความรุนแรงนะคะ แล้วก็ที่จากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มาเนี่ย ส่วนใหญ่เคสก็จะเป็นเคสที่ไม่รุนแรงนะคะ รุนแรงน้อยจนถึงรุนแรงปานกลาง ที่รุนแรงมากๆเนี่ยก็น้อยมากนะคะ แล้วออทิสติกส่วนใหญ่ถ้าได้รับการกระตุ้นพัฒนาการ ได้รับการปรับพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วถ้าเริ่มฝึกเริ่มปรับตั้งแต่เล็กๆ แล้วก็ทำต่อเนื่อง ยิ่งได้รับผลตอบสนองดีค่ะ ดังนั้นนะคะ บ้านไหนที่ลูกถูกวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติก อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือตั้งสติแล้วก็พยายามปรับการเลี้ยงดูปรับกิจกรรมที่ทำที่บ้าน เน้นนะคะว่าสิ่งสำคัญที่ต้องปรับอย่างแรกก็คือการใช้จอเนาะให้งดใช้จอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันได้เล่นด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้ฝึกพัฒนาการทางด้านสังคม ทางด้านภาษา แล้วก็ทำต่อเนื่องทุกๆวันค่ะ ไม่ต้องทำทุกวันแบบยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันอะไรเงี้ยนะคะ ทำทุกวัน เจ็ด วัน แต่ว่าวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อเนื่อง ถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็ทำวันละมากกว่านั้นก็ได้ แต่ให้ทำวันละเล็กละน้อยสม่ำเสมอ แล้วผลตอบรับจะดีค่ะ บางเคสเนี่ย พอเข้าประถมหรือว่าประถมปลายแล้วแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าเคยวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกมาก่อน การตอบสนองดีจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ